ด้านหน้าสิเลี้ยวซ้ายไปนครสวรรค์
สวัสดีพี่น้องพบพ้อกับสาวตุ้มบ้านตะเมียคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ วันนี้สาวตุ้มสิพาพี่น้องไปเลาะ ตอนนี้สาวตุ้มอยู่เทิงทางด่วนหรือบ่ด่วน
ไม่ด่วนสายเอเชีย
ทางสายเอเชียนะคะ
ตรงไปจะเป็นโคราช
ตรงไปเป็นโคราชถนนกาญจนาภิเษกตะวันตก
แต่เราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นภาคเหนือ
แต่เราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นภาคเหนือนะคะ
ไป
แต่ว่าไม่ถึงภาคเหนือจริงๆเป็นแค่ ตีนภาคเหนือเนาะพี่น้อง สาวตุ้มเดินทางโดยรถยนต์ ขับขี่โดย พี่ตั้มตามิยะค่ะ
โอเคครับ
พี่ตั้มตามิยะก็จะมืดหน่อยนะคะฝากช่องพี่ตั้มตามิยะด้วยนะคะใครที่เป็นมือใหม่ขับรถก็จะได้ชมเทคนิคการ ถอยเข้าซองหรือว่าจอดรถตามที่คับแคบวิธีการแก้ไขนะบ้างตาม วิธีการแก้ไขต่างๆเทคนิคการขับรถสำหรับมือใหม่นะคะสาวตุ้มฝากช่องพี่ตั้มตามิยะด้วยค่ะตอนนี้พี่สาวตุ้มกำลังเดินทางกับ พี่ตั้มตามิยะนะคะซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆสุดที่รักของสาวตุ้มเอง ไปพี่น้องไปน้ำกันสาวตุ้มสิพาไปเที่ยวตีนภาคเหนือเนาะ ถนนหนทางก็ไปได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่าก็ถือว่ามีรถ หนาแน่นอยู่แต่ว่าก็แล่นไวบ่ได้เนาะตอนนี้แล่นประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปกติต่ำตามไม่ยานนี่สิครับรถยังต่ำ120อันสาวตุ้มลงเครื่องอยู่ ขึ้นเครื่องมาจาก
อุบล
อุบลมาลง ดอนเมือง ขึ้นเครื่องอยู่อุบล4:30มาฮอดดอนเมือง4มาฮอดดอนเมือง5:30ระหว่างก่อนสิขึ้นเครื่องสาวตุ้มบอกโทรบอกน้องเพราะว่ามันบ่มีเครื่องบ่มีรถสิไปนครสวรรค์สาวตุ้มโทรบอกน้องว่า มาหับแน่ว่าซั่น เธอกะตีรถจากนครสวรรค์มาฮอดดอนเมืองมาฮอด ทุ่มหนึ่งพี่น้อง สาวตุ้มนั่งถ่ายอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งจากนครสวรรค์มาฮอดดอนเมืองใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง สอยเอากันอยู่ หน้าสนามบินแล้วนี่ก็กำลังสิเดินทางไป ป้ายก็บอกว่าบางปะอินเลี้ยวซ้ายนะคะอยุธยานครสวรรค์ตรงไป สาวตุ้มก็จะใช้เส้นทางตรงไปนะคะ